มาสู้โกหกหนูน่ะ ว่าสองร้อยแอบสั่งคันเร่งไฟฟ้ามาแอบสั่งคันเร่งไฟฟ้ามานี่ยังต่อกันบอกเราว่าสองร้อยพอมาถามตอนนี้แหมพันห้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับNannySupadaอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะพาทุกคนมา ต่อคันเร่งไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อแล้วก็ต่อเสร็จแล้วอาการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ลีลาจริงๆ ลุกขดลุก นี่นะ ก็คือสั่งมาแล้วก็ใส่เองนะคะ เขาจะมีวิธีการต่อให้อยู่ ถ้าเราสั่งเขาก็จะ ให้มาในวิดีโอคอยข้อความ เดี๋ยวเราเราไปดูวิธีการต่อกันเลยนะ มีแค่นี้เองคันเร่งไฟฟ้า อันนี้สั่งมาเท่าไหร่
ห้าเก้าสิบ
พันห้าหรอ เอ็งโกหกเขาว่าสองร้อย เอ็งนิสัยไม่ดี
เขาเขาบอกเขาบอกอีกตอนไหนสองร้อย
เอ็งบอกเขาว่างก่อนว่าสองร้อย
สองร้อยเลย
พันห้าเก้าสิบว่าทุกคนนี่จะฆ่ามันอยู่ดีความลับแตกวันนี้แหละ ไม่ นิสัยไม่ดีอ่ะ ไม่ต้องถอดอะไรเหรอ
ถอดถอดปลั๊ก ปลั๊กคันเร่ง
ต้องไขกุญแจไหม
ไม่ถอด
แล้วเสียงมันดังอะไร การต่อก็ไม่ยากนะซื้อมาแล้วก็เสียบได้เลย เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จดีกว่านะคะ ตอนนี้ปล่อยให้เขาต่อไปก่อน ซื้อมาใส่มันดียังไง
ไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์อะไร มันเสียตังค์ไปแล้ว
เขาบอกได้เสียตังค์
ได้เสียตังค์ ดี มันมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง ประหยัดน้ำมันไหม ประหยัดตังค์ใคร
แต่ตังค์ผัว
ไม่ <laughs> นิสัยไม่ดี
แล้วครับ ก็เอาคันเร่งไฟฟ้าของเรา
ขึ้น ซี เอช เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปให้ลูกค้าเหยียบคันเร่งให้จมเลยนะครับอ่าเหยียบให้จมเหยียบค้างไว้นะครับ แล้วก็ กดที่ปุ่มโหมดอีกครั้งครับด้านซ้ายมือกดค้างไว้อ่าสถานะจะเปลี่ยนเป็น เอ ไอ นะครับผมพอเป็น เอ ไอ เสร็จปุ๊บปล่อยคันเร่งปล่อยคันเร่งแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเหยียบดูรอบนะครับว่าใช้งานปกติไหมถ้าเร่งขึ้นแบบนี้ก็โอเคครับถือว่าใช้ได้
เปิดแอร์ได้ไหมอะ เดี๋ยวไปฟังเสียงข้างหลังกัน แอบสั่งคันเร่งไฟฟ้ามา แอบสั่งคันเร่งไฟฟ้ามาไม่ยอมบอกกัน บอกเราว่าสองร้อยพอมาถามตอนนี้ แหมพันห้า เรามารอดูนะคะ วิธีการติดตั้ง แล้วก็มารอฟังเสียงว่า เสียงมันจะเดินหอบกันสักแค่ไหนกันเชียว เขาบอกว่าสั่งมาใส่แล้วมันประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะโดนโกหกหรือว่าเป็นเรื่องจริงนะคะหรือว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แล้วให้ลูกค้ารอสักพักนะครับ ประมาณสิบห้าวินะครับ เดี๋ยวไฟมันจะกระพริบก็คือเดินหอบนะครับ อ่า อันนี้ตัดมาโหมด เอ ไอ ตัดแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็กระพริบครับ
มีคนมาให้กำลังใจด้วย
หอบระดับห้าไม่เป็นหอบ
ตั้งขึ้นเรื่อยๆเลย อ่า ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ
เราฟังเสียงพลัง
อ่าเสียงระดับที่เดินหอบ
โอ้ย ลง ขึ้นลง ไอเหยียบหน่อยสิ
ฮะ คนทำไหม
ไม่ แค่ทำเป็นเบิ้ลเฉยๆมั้ง มาสู้โกหกหนูน่ะ ว่าสองร้อย
ก็สองร้อยจริง
มาจะบ้าแล้วบอกเมื่อกี้พันห้า
ผมพูดเล่นกัน
เย้เย้เธอพี่พินอีกคนหนึ่ง โคตรเหม็นเลย ตอนนี้ก็รอเขาจูนอยู่นะคะ ซื้อมาติดตั้งเองใส่เอง แล้วเราก็รอดูว่ามันจะประหยัดน้ำมันจริง หรือว่าจะโดนโกหก ใครที่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ประหยัดน้ำมันจริงไหม คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ง่ายนะ ซื้อมาแล้วก็ติดตั้งเองใส่เอง ถ้าซื้อมาแบบตรงรุ่นก็ใส่ได้เลย
ดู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 ให้หน่อย
กดดิกดดิ
อ่ะ ก้มดูเขาจะกด่ดู
ไม ก้มดูทำไมเรา ยืนดูก็ได้
พอไหม
ไม่พี่ผมเกรงใจพี่ หลอกง่ายๆก็หลอกไปเลยเนาะมันหลอกง่ายอยู่แล้ว ใช่ไหมพี่ครับคนมันหลอกง่ายไงก็หลอกง่ายเหมือนเดิม
อันนี้ติดไว้นะคะ ใส่เอาไว้แล้วมันก็เดินหอบเองนะ นี่ไม่ได้เหยียบนะ คนขับลงมาแล้ว เอาฟังเสียงกันชัดๆ
เดี๋ยวเหยียบนี่นี่ต้องมาครับเราจะมาเลยนะ
รถเดิมๆนะคะ ซื้อแต่คันเร่งไฟฟ้ามาใส่ ฟังเสียงเดินหอบเอานะ คลิปนี้แนนก็มาทำการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจก็ไปหา search ดูได้นะ ถ้าอยากรู้คอมเมนต์มาเดี๋ยวแนนจะ บอกเพจให้ที่เขาที่ที่ที่แนนสั่งมานะ ไม่ใช่แนนหรอก คนเจ้าของรถมันสั่งมา มันไส้จริงๆเลย มีการบอกเราว่า สองร้อยโอ้โห พูดมาได้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แนนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้แนนขอตัวไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย
ความตรงรุ่นมาแล้วนะ เอ้ยหลังว่าตรงรุ่นแล้วตอนนี้